ສະບາຍດີສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງບໍ່ສະພໍທຸກຄົນບໍ່ສະໝອງສຸບໍເນາະຈ້າເດີ້ອ່າມືงง້ນີ້ເນາະໄກ່ບໍລິວົງກຊາລານະຈະາພີນ້ນມາູຈັກັບອັາກາລປນນລະວ່າງເງິນກີບລາລະເງິນບາດໄທດີພີນອງເດີນາາຫນ60ລາກີລານພີນອງນາຈເທົກັບຈັກບາທນກອນອມົດນາາກພີນອງນຊ່ວຍກົດລກົດຊນກົດຕິຕມນ ้อมทั้งกดกระดิ่งเด้อพี่น้องเดิ้อเนาะเพื่อเป็นกำลังใจหายไกลเนาะในการเฮดคลิปขังต่อไปเนาะมื้อนี้เนาะกันไกลก็ได้ไปสอบถามเนาะเกี่ยวกับอัตราการเหกเปลี่ยนพี่น้องเลยเนาะอัตราการเหกเปลี่ยนเนาะระหว่างเงืนบาทเนาะและเงิ่นกีบหรือว่าเงินกีบและเงินบาทด้วยพี่น้องเนาะก็คือได้คำตอบมาเนาะ ยูทีเลดยูทีสามศูนย์ศูนย์เนาะเลดยูทีสามศูนย์ศูนย์ของมือนีเนาะเพราะว่าอัตราการเล็กเปลี่ยนเนาะในแต่ละมือเนาะพี่น้องเนาะมันกระบอกขึ้นกันเลยพี่น้องเนาะบางมือเนาะมันกะเปลี่ยนเนาะจากสามศูนย์ศูนย์เป็นสามศูนย์สี่หรือว่าสามศูนย์หนึ่งสามศูนย์สองเนาะขึ้นไปตามลำดับเนาะหรือว่าลุดลงเนาะอัตราการเหล็กเปลี่ยนบอกพวทีเนาะเพราะฉะนั้นเนาะมือนีเนาะอัตราการเหล็กเปลี่ยนเนาะสามศูนย์ศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ แล้วไก่ซีมาให้พี่น้องเบิงเนาะเกี่ยวกับใบเงินเนาะหรือว่าเงินลาวเนาะแล้วก็เงินไทยเนาะก็คือที่ใส่ใในปัจจุบันนี่เนาะพี่น้องเนาะเงินลาวเนาะมีอยู่แปดใบเด้อพี่น้องเด้อเนาะมีอยู่แปดใบเนาะแปดใบเนาะ ในแปดใบนี้เนาะไก่ซิมาบอกว่ามีใบยังเน่ด้อพี่น้องเนาะใบที่หนึ่งเนาะใบที่หนึ่งก็คือใบหาลอยกีบเนาะหาลอยกีบนี้เนาะถ้าว่าเป็นเงินบาทก็ตกอยู่ทีหนึ่งบาทเนาะหนึ่งบาทก็พกสิบหกสตางค์เนาะหรือถ้าว่าไล่ขึ้นเลยก็ะซียู่ประมาณสองบาทเนาะไลซาบาสองบาทซะพี่น้องเนาะเพื่อว่ามัน มันอันนั้นรายงานเนี่ยจกหน่อยเนาะนี่คือสองบาทเนาะคือใบหาลอยเนาะเท่ากับสองบาทไทยเนาะใบที่สองพี่น้องใบที่สองก็คือใบพันหนึ่งเนาะใบพันกีบเนาะพันกีบเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งพันกีบเนาะเท่ากับอันสามบาทสามสิบสามสตางค์เนาะหรือว่าเท่ากับสี่บาทเนาะแต่ว่าเท่าไรึืนเลยเนาะให้มันเป็นสี่บาทซะมันจึงเจง่ายเนาะสี่บาทเนาะหนึ่งพัน กีบแล้วเท่ากับสี่บาทไทยเด้อพี่น้องนี่คือใบพันเนาะใบที่สามพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือใบสองพันกีบเนาะส่วนว่าใบสองพันกีบนี้เนาะสิเท่ากับจักบาทไทยบันนี้พี่น้องสองพันกีบนี้ก็เท่ากับประมาณหกบาทเนาะหรือว่าหกหกสิบหกสตางค์เนาะหกบาทกับหกสิบหกสตางค์เนาะลายเป็นเจ็ดบาทเลยซะพี่น้องเนาะมันจังลายง่ายเนาะ เจ็ดบาทเนาะแล้วไก่ซีวาอันบล็อาเศษมันเนาะสิปัดขึ้นเลยเนาะตัวนี้กับใบที่สี่พี่น้องใบหาผ่นกีบเนาะหาผ่นกีบล้าเนาะเท่าเท่าจักบาทไทยพี่น้องหูบล็อตหาผ่นกีบล้าเท่ากับจักบาทไทยเนาะไพ่หูอันหรือว่าพี่น้องท่านได่หูเนาะอันคอมเมนต์คอมเมนต์ลงมาเด้อพี่น้องเลยเนาะคอมเมนต์ลงใต้คลิปนี่เนาะว่าหาหาผ่นกีบนี่เนาะ เท่ากับจักบาทไทยเนะาะเพราะว่าเลทเลทเงินของมือนีเมนยูที 0. 0. สามศูนย์ศูนย์เนาะไก่ชิมัสเลยเห็นเนาะหาพันบาทเออหาพนะันก,กีบเล้าเนาะหาพันกีบเล้าก็เท่าอยู่อันสิบเจ็ดบาทเนาะสิบเจ็ดบาทเนาะสิบเจ็ดบาทไทยเด้อพี่น้องเด้อเท่ากับหาพันเนาะหรือว่าอันสิบหก อันสิบหกบาทไปเนาะสิบหกบาทกับสิบหกสตางค์แต่ว่าไก่สิไลเป็นสิบเจ็ดบาทเลยเนาะใบต่อไปพี่น้องใบที่หานาะใบที่หาก็คือใบสิบพันกีบเนาะสิบพันกีบหรือว่าหนึ่งหมื่นกีบเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งหมื่นกีบเนาะสิะเท่ากับอันอันสามสิบสี่บาทเนาะสามสิบสี่บาทเท่ากับหนึ่งหมื่นกีบเนาะหรือว่าสิบพันกีบเนาะ ชิพผ่นกีบเท่ากับอันนั้นสามชิพหาบาทเด้อพี่น้องเด้อเนาะนี่กับใบใบเศร้าผ่นเนาะหรือว่าใบสองหมื่นกีบเนาะเศร้าผ่นกีบเนาะเศร้าผ่นกีบก็บอยู่ที่อันหกสิบเจ็ดบาทเนะทาะถ้าเท่าไรเต็มเนาะกับซิประมาณหกสิบเจ็ดบาทเด้อพี่น้องเด้อเนาะเท่ากับเศร้าผ่นกีบเนาะใบที่เจ็ดพี่นอ้องใบ ใบหาสิบพันเนาะซึ่งว่าหาสิบพันนี้ก็มีหูห่างออ,อกจะใหญ่เนาะแง่เนะาะแง่อยู่ในระดับอันใบแสนผมละพี่น้องเนาะแต่ว่าสีกับสีเป็นสีสีบัวเนาะออกสีบัวอันสีบัวแมวเนะาะคันลาวเากับแล้วก็เป็นออกจากสีสมโอรสเนาะสีสมโอรส คือใบหาซิบพ่นกีบเนาะใบหาซิบผ่นกีบนี้เนาะทาว่าเทียบใส่เงินไทยกับซีอูทลอยหกสิบหกบาทเนาะหกสิบหกสตางค์เนาะหรือว่าลอยหกสิบเจ็ดบาทเดอพี่น้องเด้อรนี no. ่เนาะลอยหกสิบเจ็ดบาทเน no. าะเท่ากับหาสิบพันกีบหรือว่าหาสิบผนกีบเนาะเท่ากับลอยหกสิบเจบาทเนาะมาเบิ่งใบที่แปดพี่น้องเนาะใบที่แปดเนาะเดยว ใบที่8ก็คือใบแสนกีบเนาะซึ่งว่าแสนกีบเนาะเป็นใบที่ว่าใหญ่สุดของประเทศลาวเนาะใบใหญ่สุดก็คือใบแสนกีบเฮาเนาะใบแสนกีบเนาะเบิ่งขางหน้าแล้วก็มาเบิ่งขางหลังเนาะพี่น้องเนาะสิเป็นลักษณะนี้เด้อเนาะางหน้าเนาะแสนกีบนี่ก็อยู่ที่ประมาณอืม334บาทพี่น้องเอ้ย334บาทเนาะอยู่ที่แสนกีบเนาะ นี่ก็คือเงินเงินกีบเล้าเนาะพี่น้องเนาะเงินกีบเล่าไกลกระเรียบเทียบให้เร็วเนาะว่าแต่ละใบหันเท่ากับจักบาทไทยเนาะบันนี้ห้ามาเบิงเงินบาทไทยเนาะส่วนมาเงินบาทไทยที่ไก่มีในปัจจุบันนี้มีอยู่สามใบเ้ยพี่น้องเนาะมีอยู่สามใบเนาะแต่ว่าเนาะเงินบาทไทยโบหมีแต่สามใบเลยเนาะมีหลายใบเนาะเดี๋ยวสิมาบอกพี่น้องว่ามีใบยังเนานะมี เลียนยังเนื่อเด้อพี่น้องเนาะอ่าตโตที่หนึ่งนี่ก็ซีเมนอันเสาหาสตางเนาะพี่น้องเนาะเสาหามีเสาหาสตางเนาะมีหาซิบสตางเนาะแล้วก็นหนึ่งบาทอันสองบาทเนาะเลียนสองบาทแล้วก็เลียนหาบาทเนาะเลียนสิบบาทพี่น้องเนาะสิบบาทแล้วแล้วก็มาอันโอธนบัตรเนาะแบบนี้เนาะธนบัตรก็ซีมีอันยี่สิบบาทเนาะยี่สิบบาทไทยเนาะ ยี่สิบบาทไทยถ้าว่าเป็นเงินล้าออกับซีอูทีหกพันกีบเด้อพี่น้องเนาะหกพันกีบเนาะยี่สิบบาทเท่ากับหกพันกีบเนาะยี่สิบบาทแล้วก็มีห้าสิบบาทเนาะห้าสิบบาทนี้ห้าสิบบาทกับยูทีเงินล้าออกับยูทีประมาณอันเท่าไหรเนาะสิบหกพันเนาะสิบหกพันนี่แหละประมาณนี่แหละเนาะสิบหกพันกีบเนาะบัดนี้ อันร้อยบาทพี่น้องเนาะหลังจากมีหาสิบบาทแล้วก็มีร้อยบาทเนาะเงินใบร้อยบาทพี่น้องนี่เนาะมีใบร้อยบาทนี่เนาะร้อยบาทนี้เท่ากับอันสามสิบพันกีบแล่วเด้อพี่น้องเนาะสามสิบพันกีบแล้วเนาะเดี๋ยวสีให้เบิ่งว่าสามสิบพันกีบนี่เนาะสามสิบพันเท่ากับร้อยบาทเนาะจื้อว้เด้อพี่น้องเนาะ 100บาทเท่ากับ30มสิบพันกีบเนาะของเหรียปัจจุบันในมือนี้นี่เนาะบัดนี้ร้อยบาทแล้วเนาะกรม้ายูทีแบ่งห้าร้อยบาทเด้อพี่น้องเนาะแบ่งห้าร้อยบาทนี้เนาะถ้าว่าเป็นอันเงินล่าเนาะพี่น้องเนาะเงินล่ากับยูทีประมาณแสนห้าสิบพันกีบเนาะเท่ากับห้าร้อยบาทเนาะแสนห้าสิบพันกีบเด้อพี่น้องเด้อเนาะนี่เนาะแสนห้าสิบพันเนาะ เท่ากับหาลอยบาทเนาะนี่เนาะพี่น้องให้เบิ่งใกล้ๆบัดนี้เนาะใบพันบาทพี่น้องใบสุดท้ายญงสุดของประเทศไทยเนาะก็คือใบพันบาทเนาะใบพันบาทนี้เนาะพี่น้องทาว่าเป็นเงินลาวเนาะเงินลาวก็อยู่ทีสามเสนกีบเนาะสามเสนกีบเด็กไก่จัดให้เบิ่งเนาะ ามเซนกีบด้วยพี่น้องเนาะนี่เนาะสามเซนกีบเท่ากับหนึ่งพันบาทเนาะสามเซนกีบเปล่าเนาะเท่ากับหนึ่งพันบาทไทยด้วยพี่น้องเด้อเนาะแบบนี้เนาะไก่ไิมบอกเนาะว่าหกสิบบานกีบเล่าเนาะพี่น้องเนาะซิเท่ากับจักบาทไทยเนาะหูหูเลยเนาะว่าใบเงินนี้เนาะแต่ละใบนี้มีค่าเท่ากับอันเปรียบเทียบ เท่ากับเท่าใดเงินบาทแล้วก็เท่ากับเท่าใดเงินกีบเนาะไก่เปรียบเทียบให้เบิดแล้วเนาะแล้วันี้เนาะไก่สิมาเว้าเกี่ยวกับ60ล้านกีบลาวเนาะเท่ากับอันจักบาทไทยเนาะใน60ล้านกีบลวนี้เนาะกอยู่ที่ประมาณอัน200,000เนาะ200,000 200,000บาทเด้อพี่น้องเด้อเนาะ60ล้านกีบเท่ากับ200,000บาทเนาะ ถ้าว่าเงิน60ล้านกีบลาวเนาะถามว่ามาอยู่ลาวนี่ก็สิรวยอยู่บ่เนาะก็มาอยู่ลาวนี่ก็บ่รวยเลยเนาะพี่น้องเนาะแม้นอยู่บ่60ล้านกีบเนาะถ้าหางว่าเทียบใส่เงินบาทไทยก็อยู่ที่200,000บาทเนาะ60ล้านกีบนี้เนาะมาอยู่ลาวนี่บ่รวยแน่นอนเนาะอันแต่ว่าอยู่ได้ดนเติบเนาะพี่น้องเนาะก็คือถ้าสมมุติว่าเฮาไปต่อยอดเนาะ ไปเฮ็ดธุรกิจบ่เนาะในระดับอันปานกลางเนาะอัน60ล้านกีบบ่หลายปานใดเนาะพี่น้องเนาะบ่หลายเนาะแต่ว่ามาต่อยอดได้เนาะต่อยอดได้เด้อพี่น้องเนาะใน60ล้านกีบแล้นี้เนาะก็อยประมาณอัน200,000เนาะ200,000 200,000บาทเด้อพี่น้องเด้อเนาะ60ล้านกีบเท่ากับ200,000บาทเนาะ ฮู cheap, Now, cheap, the cheap, e ้จังได๋บัดนี้ว่าจึงเท่ากับ600,000เพราะว่ามันเงินหลายเนาะใบน้อยเฮาอาจสิฮู้ว่าเท่าเท่านั้นเท่านี้เนาะแต่ว่าเงินหลายเนาะอันบางบางอันพี่น้องกสิบ่ฮู้ว่าอันคิดไแนวใดเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวกสิมีวิธีคิดไมาให้เนาะว่า60ล้านกีบสิเท่ากับอันจักบาทไทยเนาะวิธีการคิดไเนาะพี่น้องเนาะก็คือว่าอันถ้าสมมุติว่าเฮาอยากฮู้เงินกีบแล้วเนาะพี่น้อง เงื่นกีบเล้าเนาะให้เอาให้เอาเงื่อนกีบเลาาเนาะพี่น้องเนาะมาหารให้เลขเงื่อนปัจจุบันด้วยพี่น้องเนาะมาหารให้เลขเงื่อนปัจจุบันเนาะอยาวูเงื่อนกีบเล้าเอ้าเงื่อนกีบเล้าไปหารให้เลขเงื่อนปัจจุบันเนาะเดี๋ยวมาลองหานนำกันเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิลองหารให้เบิงด้วยพี่น้องด้อเนาะสมมติว่าหกสิบลลานกีบเล้าเนาะพี่น้องนี่เนาะ หกสิบล้านกีบลาวเนาะเท่ากับจักบาทไทยเนาะวิธีก็คือเอาหกสิบล้านนี้เนาะมาหารให้สามศูนย์ศูนย์เลทเงินปัจจุบันเท่านะก็เท่ากับสองแสนบาทเนาะก็คือว่าหกสิบล้านกีบแล้วเท่ากับสองแสนบาทเนาะบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะตัวที่สองเนาะก็้าสมมติว่าสองแสนบาทนี้เนาะเท่ากับ เท่าจักกีบลาเนาะวิธีการคิดไรก็คือเฮาสิเอาอันสองเซนบาทเนาะเอาสองเซนบาทไทยเนาะมาคูณให้เลทเงินปัจจุบันเด้อพี่น้องเด้อคูณให้สามศูนย์ศูนย์เนาะคูณให้สามศูนย์ศูนย์ก็เท่ากับหกสิบล้านกีบลาเอโนหกสิบล้านกีบลาเด้อพี่น้องเด้อเนาะเป็นจะได้พี่น้องเนาะหูจักการรันแล้โบวิธีการคิดไรเนาะคิดไรอันเลทเงินเนาะในปัจจุบันนี้เนาะ นี่ก็เป็นอันความรู้เล็กๆน้อยๆเนาะที่ไก่เอามาฝากพี่ภาคน้องเนาะอันเพื่อว่าพี่น้องเนาะอันทางฝั่งเพื่อนบ้านเนาะหรือโดยเฉพาะก็แม่นฝังเพื่อนบ้านแหละเนาะเพราะว่าเป็นเงินเงินบาเนาะอันังไทยเนาะพี่น้องอันสิมาลินลาวเนาะแต่ว่าบ่ฮู้จักว่าเเงินอยู่ลาวนี่เท่าใดเนาะเขาคิดไรแนวใดเนาะแล้วถ้าว่าฮู้ฮู้เนาะ คือเข <Yeah. S 1> ้ามาเบ่งในคลิปนี้เข้าหูแล้วว่าวิธีการคิดไรเนวใไดเนาะเข้ากับเสดเกี่ยมเงินมากอันห้มันครบมันถวนเนาะพี่น้องเนาะขอบใจหลยๆเดอเนาะคลิปนี้กับิบุเพียงสำนีเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้กับดเพียงสำนีเนาะขอบใจหลยๆลสำหรับการติดตามเนาะอันขอให้พี่น้องที่จะมาเที่ยวลวเนาะให้เดินข้าอันให้เดินทางโดยความสวัสดีภาพเนาะมีความซุขเนาะในการดินการเที่ยวเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ຖ້າຫາກວ່າໄກ່ເວົ້າຜິດພາດປະການໃດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພນໍາເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ເນາະຂອບໃຈຫຼາຍຫຼາຍສໍາລັບການຕິດຕາມເນາະບ່າຍນາະໍກັນใหม่ນคลิปหน้าດີີນອງດີນ